สวัสดีครับผมมื้อนี้ก็กลับมาเจอกันอีกหนึ่งคลิปดีๆทางช่อง YouTube นักเลงพระท้องถิ่นนะครับ มื้อนี้ก็มีวัตถุมงคลท้องถิ่นของจังหวัดอุดรมาแนะนำพี่แนะนำน้องกันอีกเช่นเคยนะครับวัตถุมงคลที่เห็นอยู่ตั้งหน้านี้คือวัตถุมงคลของหลวงปู่เสาวัดบ้านแม่นนนะครับหรือพระครูทัศนีวิหารกิจนะครับ เหรียญรุ่นแรกนะครับเหรียญที่เห็นอยู่นี่เป็นเหรียญรุ่นแรกของหลวงปู่เสานะครับ เป็นเหรียญหล่อนะครับลักษณะกรรมวิธีการจัดสร้างจัดสร้างด้วยวิธีการหล่อนะครับ เป็นรูปทรงเสมาหลวงพ่อเงินวัดดอนยายหอมนะครับแม่พิมพ์ด้านหน้านี้นะครับ แม่พิมพ์ด้านหน้าลอกมาจากเหรียญหลวงพ่อเงินวัดดอนยายหอมออกวัดวังน้ำขาวนะครับลักษณะของด้านหน้านะครับ ส่วนด้านหลังนะครับส่วนด้านหลังนี่เป็นการแกะแม่พิมพ์ขึ้นมาใหม่นะครับนะเฮ็ดเป็นเอกลักษณ์ของหลวงปู่เสาโดยเฉพาะนะครับ คือมีหลังยันหานะครับแล้วก็มีพ่อสอสองพันห้าร้อยสิบเจ็ดนะครับแล้วก็ ซื้อ สายาเพิ่นนะครับนะซื้อตำแหน่งเพิ่นนะครับพระครูทัศนีวิหารกิจนะครับ ส่วนด้านล่างนี่เจ้าคณะตำบล บ้านยังเดี๋ยวผมอ่านบอก เนาะ เจ้าคณะตำบลบ้านตาดนะครับ เนื้อโลหะที่ที่รอนะครับจะเป็นเนื้อโลหะตะกั่วผสมนะครับนะจะมี ลักษณะค่อนข้างที่ออกแนวไปทาง ล้อโบราณนะครับบ่ค่อยสวยปานใดนะครับมีตะปุ่มตะปำนะครับเรียกได้ว่าเป็นการล่อแบบชาวบ้านชาวบ้านนะครับ หลวงปู่เสาวัดบ้านแม่โนนนี่นะครับเป็นพระเกจิอีกรูปหนึ่งของจังหวัดอุดรนะครับที่มีชื่อเสียงโด่งดังทั้งด้านมหาอุดคงกระพันนะครับเป็นศิษย์ ในสำนักของหลวงปู่ดีเนาะวัดมัชฌิมวาสนะครับหลวงปู่เสานี่เป็นพระเกจิ ยุคต้นๆเป็นศิษย์ยุคต้นๆของหลวงปู่ดีเนาะนะครับก็ จะบอกว่ายืนเคียงกันมากับ หลวงปู่ทองวัดบ้านโนนย่างนะครับอายุอายุพรรษาของเพิ่นไล่เลี่ยกันนะครับสำหรับพระเกจิสองรูปนี่นะครับอายุพรรษาเพิ่นไล่เลี่ยกัน วัตถุมงคลของหลวงปู่เสานี่ค่อนข้างที่หายากนะครับบ่ว่าจะเป็นเหรียญพระแก้วหรือว่าตะกรุดนี่นะครับ ยิ่งด้วยตะกรุดนี่ค่อนข้างหายากนะครับเพราะว่ามีการ ทำคล้ายๆคลึงกับหลวงปู่ทองนะครับหลายคนอาจจะเรียนสับสนเป็นของหลวงปู่ทองวัดบ้านโนนย่างนะครับแต่เอกลักษณ์ของหลวงปู่มีชัดเจนนะครับเอกลักษณ์มี ให้บ่งบอกถึงว่าเป็นของสำนักนั้นสำนักนี้นะครับแต่ว่าตะกรุดเพิ่นนี่หายากอีหลีนะครับส่วนมากจะ คนที่ได้รับแจกไปก็ใส่ติดโตใส่ติดโตแล้วก็สิไว้บนหิ้งเลยเก็บไว้เลยนะครับบ่ได้เอา มาปล่อยให้เช่าหรือขายนะครับมันก็เลยกลายกลายมันก็เลยกลายว่าเป็นของหายากไปนะครับ โดยทั้งที่ของเนี่ยก็มีบ่ได้บ่ได้มีหน่อยนะครับนะครับคาดว่าจะมีหลายอยู่เพราะเฮ็ดแจก อ่าพวกทหารพวกหยังเนาะพวกวัยรุ่นแถวบ้านนะครับแล้วก็ผู้ที่เคารพรักศรัทธาในตัวหลวงปู่นะครับ อ่าบ่ได้ใส่ใจกันของก็เลยห่างหายออกจากสนามไปนะครับบ่ได้ว่ามีสนใจว่าจะเอามาซื้อขายแลกเปลี่ยนกันนั่นก็สิเป็นอยู่ประมาณนี้นะครับเลยเฮ็ดให้ของหลวงปู่เสานี่หายากนะครับส่วนเหรียญรุ่นแรกที่เห็นอยู่นี่ก็พ่อมีให้เห็นนะครับกับพ่อมีให้เห็นเป็นโดนๆเทียนะครับโดนๆเทียให้เห็นเทียนะครับแบบนี้เป็นหลวงปู่เสานะครับเด้อผู้ใดมีก็ยินดีรับเสากันนะครับส่วนต่อไปนะครับเป็นพระแก้วนะครับเป็นพระแก้วแหวกม่านหลวงปู่เสาวัดบ้านแม่นนนะครับซึ่งค่อนข้างที่จะหายากนะครับแม่พิมพ์ด้านหน้าใส่แม่พิมพ์เดียวกับพระแก้วหลังรูปเหมือนหลวงปู่ขาวอ่าพระแก้วหลังรูปเหมือนหลวงปู่ชอบนะครับใส่ด้านหน้าใส่แม่พิมพ์เดียวกันนะครับส่วนด้านหลังนี่แกะพิมพ์ขึ้นมาใหม่นะครับเป็นของหลวงปู่เสาโดยตรงนะครับนะจะมีชื่อสายยานะครับนะเหรียญออกหนึ่งเจ็ดพระแก้วพศออกหนึ่งแปดนะครับค่อนข้างหายากทั้งคู่ครับโดยเฉพาะพระแก้วนะครับบ่ค่อยได้เห็นนะครับโดนๆที่เราจะเจอนะครับที่เห็นหมุนในผู้นิยมสะสมพระเครื่องท้องที่นี่ก็มีบ่กี่องค์ครับผมว่าบ่บ่เกินสิบองค์ครับเท่าที่เห็นก็แค่ สองสาม องค์เองนะครับสำหรับพระแก้วหลวงปู่เสานี่นะครับค่อนข้างหายากนะครับในวัตถุมงคลถึงกะบ่ได้เก่าหลายแต่ก็เป็นพระเกจิที่มีคุณงามความดีแล้วก็มีประสบการณ์มีปาฏิหาริย์มีเรื่องเล่าขานมากมายนะครับสำหรับหลวงปู่เสาวัดทัศนีนะครับอ่ะนี่ให้เบิ่งเนาะของหายากประสบการณ์หลวงปู่เสาค่อนข้างหลายครับค่อนข้างหลายอ่ามีประสบการณ์เรื่องเหนียวมหาอุดคงกระพันนี่สุดๆเลยนะครับแถวบ้านแม่โนนแถวโนนสูงนะครับต้องบอกว่านี่ผมขึ้นตรงกับผู้เสาทั้งแถบทั้งสิ้นนะครับแต่ชื่อเสียงเพิ่นถ้าบ่ได้มีผู้ใดอ่ามาแนะนำหรือมาเผยแพร่ประวัติครูบาอาจารย์นี่แทบจะบ่มีคนหูจักเลยนะครับนะจะหูจักแค่ในโซนอุดรนะครับส่วนโซนรอบนอกนี่แทบจะบ่มีคนหูจักเลยนะครับเพราะว่าเพิ่นเป็นพระที่แบบบ่ได้เปิดโตหยังมากมายนะครับก็สิมีอ่าไปรับกิจนิมนต์แหน่ในพิธีปลุกเสกต่างๆของอ่าสำนักวัดมัชฌิมวาสนะครับเพราะว่าจะเปิดพิธีหยังกระซังจะต้องมีเพิ่นอยู่ในนั้นตลอดเวลานะครับสำหรับพิธีปลุกเสกอย่างต่างๆนะครับเอานะครับมื้อนี้ก็มีสิ่งที่ดีมาแนะนำกันเพียงเท่านี้นะครับสำหรับมื้อหน้านะครับถ้าบ่อยากพลาดคลิปวิดีโอดีๆแบบนี้ก็ฝากกดไลค์กด Subscribe นะครับเพื่อเป็นกำลังใจทางช่องนี้ด้วยครับเด้อมื้อหน้าสิได้นำวัตถุมงคลท้องถิ่นของจังหวัดอุดรมาสู่พี่สู่น้องเบิ่งนะครับเอาละครับสำหรับมื้อนี้ก็สวัสดีครับ